สมัยก่อนพวกฟิลเลอร์เนี่ย มีไม่กี่ชนิด เริ่มต้นเลยเรียกพาราฟิน ภาษาบ้านเราคือวัสลีนคนจำเป็นเราถึงรักษา
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็อยากทำเหมือนกัน
หนูว่าทำฟิลเลอร์ค่ะ พวกดาราเขาก็ทำ
ขั้นตอนที่จะรักษาหนึ่งรับผิดชอบได้
ก็คิดว่าน่าจะเป็นรอยไหมอะค่ะเสริมจมูกอะค่ะ
มี V shape แบบเกาหลี แบบไม่เจ็บ
ฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ความรู้สึกคือมันไม่ต้องเจ็บตัวค่ะ ไม่ต้องใช้เวลารักษาตัวนานนะ
เกิดความงาม
ความเชื่อมั่นเชื่อมั่น
ศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิต